สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเหรียญกระสาบชนิดราคา สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นเหรียญที่ระลึกเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปีรัชกาลที่ เก้า ลักษณะของเหรียญเป็นเนื้อเงินผสมทองแดง ซึ่งมีเนื้อเงินผสมอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีทองแดงผสมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลวดลายของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ทรงเครื่องราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คลุย ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เบื้องล่างมีข้อความว่าทรงครองราชย์ครบ ยี่สิบห้า ปี ด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระปรมาภิไธยย่อพปล ประดิษฐานเหนือพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์ภายใต้พระบวรเศวตฉัตรเปล่งรัศมีน้อยใหญ่ออกไปโดยรอบ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เบื้องล่างมีข้อความว่า สิบ บาท มีลายกนดขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง วันที่ประกาศใช้ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวนการผลิต สอง ล้านเหรียญ ควรสะสมเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ